จะรีวิว Gray Cafe ตรัง ไม่บ่อยครั้งนักที่ผมจะได้มีโอกาสไปที่จังหวัดตรัง งานนี้เราจะไม่พลาดแวะรีวิวร้านกาแฟกันนะครับ ไม่นึกเลยนะครับว่าคาเฟ่ที่จังหวัดตรังจะใหญ่ขนาดนี้ เรียกได้ว่าเอาบ้านทั้งหลังมาทำเป็นคาเฟ่เลยครับ ร้านถูกตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ มีผลงานศิลปะที่ประดับเต็มร้านเลย แล้วก็มีพื้นที่ Workspace ให้ทุกคนนะครับ ผมไม่ต้องกลัวเลยว่าไปร้านแล้วจะไม่มีที่นั่งนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะมาก จากที่เห็นในวิดีโอนะครับ ก็จะเห็นว่าร้านมีทั้งชั้น 2 ชั้น 3 ไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นชั้นหรือว่าเรียกว่าชั้นลอยดีนะครับ แต่ว่าพื้นที่รองรับเต็มพื้นที่แน่นอน เมนูมีให้เลือกสรรมากมายเลยนะครับผมทั้งขนมและกาแฟ ส่วนตัวผมนะครับ คาราเมลแมคคิอาโต้พลาดไม่ได้ครับ ทิ้งท้ายก่อนจะจากกันไป การเป็นนักรีวิวไม่ง่ายเลยครับผม เรียกได้ว่าเดินกันเหนื่อยเลยนะครับ กว่าจะได้แต่ละซีน สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่แวะไปที่จังหวัดตรังหรือผ่านที่จังหวัดตรังก็สามารถแวะที่ร้าน Gray Cafe ได้เลยนะครับ ส่งท้ายไปด้วยซีนอันหล่อเหลาของนายแบบของเราจากคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย